สวัสดีค่ะ กินกับ JOY by รถม้าพาทัวร์กินก็ joy เมาก็ joy อร่อยแบบ joy ๆแล้วจะรู้ว่าจอยไม่ได้มีดีแค่ชื่อ จริงๆ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณ 8 โมงนะคะ แล้วก็บอกก่อนว่าเราไม่ได้อยู่ลำปางแค่แดงตอนนี้เราอยู่ที่พะเยา แต่ว่าบอกก่อนว่ามีคนแนะนำมานะคะว่า ถ้ามาพะเยาแล้วไม่ได้มาที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงอันเจริญก๋วยเตี๋ยวอันเจริญหลังตลาดพะเยา ไปค่ะ มาเลยแล้วกัน รายการนี้ไม่มีแขกรับเชิญนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่เชิญก็ต้องเชิญแล้วแหละนั่งหาวอ่ะ สวัสดีค่ะ ง่วงไหมคะ
เธอกี่โมงแล้วเนี่ย
8:05
หรอเฮ้ยปกติ8
ใช่
โมงนี่
กำลังตื่น
ยังไม่แน่นอนเพราะว่าเทรดหุ้นอยู่
โอ้
สวัสดีค่ะดิฉันอ้น CMT สวยแสนสาวนะคะสวัสดีจากจังหวัดพะเยาและนี่คือ
กินกับจอย บายรถม้าพาทัวร์ป่ะเราไปดีกว่าพูดเยอะ
บายรถมาพาทัวร์นะคะเราจะมาตอนเช้าด้วยนะคะ
ใช่มาตอนเช้าด้วยเรานั่งโต๊ะนี้แล้วกัน
พนักงานเยอะมากเลยอะ
โต๊ะสีดำ
จุดเด่นก็คืออะไรคะ
จุดเด่นที่นี่คือลูกชิ้นเขาทำเองค่ะสวัสดีเจ้าต้องเอาเส้นหมี่เหลืองลูกชิ้นเนื้อเจ้า
โล เส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อเปื่อยแล้วก็ลูกชิ้นลวก
ลูกชิ้นลวก
นี่ดูแก้วดูแก้วนี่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 
ไม่เนียนเนาะ แก้วสวยมากนะจริงๆแล้วอ่ะน่ากิน
ห้างทองอันเจริญ
แต่ว่าไม่ได้นะคะ คนนี้ไม่ว่าจะงานเช้าผมเขาเป๊ะเด้อพี่อ้นดูผมเขาดูผมเขา
ใช่ ไปทำผมตอนไหนเนี่ย
ก็จะตื่นมากันเนี่ยเลยไง
พี่อ้นต้องบอกว่าไม่ได้ทำตื่นมาก็สวยเลย
ตื่นมาสวยเลย
ยอมรับค่ะว่าเป็นคนแบบพื้นฐานใบหน้ามันว่าไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเรื่องพื้นฐานมันก็ดีจริงๆดูเนี่ยใส่แว่นเนี่ยไม่ใช่กันแดดอะไรหรอกนะ
อย่าบอก
ไม่พูดดีกว่า
หัวซ้อมนะคะ
อ่ะเดี๋ยว
อ้ายมาเลย
มาแล้ว
เดี๋ยวจะสกีทำไมวะ
ว้าว
โอ้เจ้าขอบคุณเจ้า
อุ้ยน่ากินมากค่ะอุ้ยโอเลี้ยง ขอแก้วอีกใบหนึ่งได้ไหมคะขอบคุณเจ้า
อันนี้สุมาเจ้าปกตินี่คือขนาดนี้กะค่ะ จะขนาดนี้เลยก็เจ้า
โอ้น่ากินจังเลยอ่ะ
จำไว้เลยนะคะทริคที่ดีของการกินก๋วยเตี๋ยวถ้าเขาเอามาเสิร์ฟแล้วเราต้องหีบน้ำก่อน
เราต้องซดเลย
มากินน้ำก่อนเราจะได้รู้ว่ามันต้องขาดเหลืออะไรบ้าง
ใช่
วิธีการซดน้ำแบบผู้ดีนะคะดูนะคะวิธีการซดแบบผู้ดีนะคะ
เป็นยังไง
เอาใหม่มาวิธีการซดน้ำแบบผู้ดีอังกฤษเลยนะคะนี่ดูนะคะนี่
ฮะ ทำไมอ่ะ
ซดน้ำแบบผู้ดีอังกฤษ
ไม่ต้องตกใจว่าทำไมไม่ถอดแว่นนะคะ
โดนผัวซ้อมมาเหมือนกัน ถ้าเรากินเหล้านะคะหรือเราดื่มมาวิธีการที่จะแก้แห้งก็คือกินก๋วยเตี๋ยวร้อนแล้วก็ปรุงให้มันเผ็ดๆนะคะให้กินสุดเลยโดยเฉพาะมื้อแรกให้กินไปเลย
อืม เปิด7 โมงปิด4 โมงเย็นมากินได้ทั้งวัน
เปิด7 โมงนะคะปิด7:05 น.ค่ะ ขายวันละ2ถ้วยพอแต่เราอิท
แล้วมันจะต้มน้ำซุปไปทำไมขายสองถ้วย
อันนี้ไม่ต้องน้ำร้อนแล้วเปิดการน้ำร้อนแล้วทีเลยค่ะเปิดการน้ำร้อนเลยเนี่ยน้องผู้ชายที่ดูรายการนี้ทุกๆคนเลยนะคะในฐานะที่พี่เป็นสายแอลเอิร์นนะคะพี่บอกเลยนะคะถ้าพวกพี่แอลเอิร์นพวกหนูต้องภูมิใจนะคะ
ว่า อืม
มันแปลว่าพวกหนูหน้าตาดีพวกหนูหล่อนะคะหนูให้พวกพี่แซวเถอะค่ะพวกพี่ก็ไม่สามารถดึงอะไรจากตัวหนูไปได้เลยจริงๆ
อ่ะเดี๋ยวเราขอตัวกินก่อน และแล้วเราก็กินเสร็จแล้วนะคะ ร้านชื่อก๋วยเตี๋ยวอันเจริญนะคะ หลังตลาดพะเยา
สาขาหลังตลาดพะเยานะคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นร้านที่เปิดตั้งแต่ 7 โมงจนถึง 4 โมงเย็น ถ้าใครมีโอกาสแวะมาที่พะเยาจังหวัดพะเยานะคะ ก็มากันได้สั่งรถก็ไม่แพงเนาะ10 บาทไปมอบของให้นะคะ เย้ถ่ายรูปหน่อยค่ะ